สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพูดนะครับ พูดแทนการพิมพ์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดแป้นพิมพ์นะครับ เพื่อที่จะพิมพ์งานอีกต่อไปแล้ว คราวนี้เราก็จะพูดแล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ยทำงานพิมพ์ไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปดาวน์โหลด app หรือว่าอะไรมานะครับ เพียงแต่ว่าโทรศัพท์ของทุกคนเนี่ยเขาจะก็จะมีไอตัวคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับ จะเป็นอย่างของผมเนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดเป็นแบบ Gboard นะครับ ก็จะเป็นแบบ Gboard ของ Google นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าจะมีลำโพงอยู่ด้านข้างเห็นไหมครับ คราวนี้เวลาใช้เนี่ยเราสามารถที่จะจิ้มลำโพงเนี่ยแล้วเขาก็จะให้เราพูดไปเลยนะก็คือเราก็พูดพูดไปเรื่อยจนกระทั่งถ้าเราขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ถ้าเราขึ้นบรรทัดใหม่หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องกดที่ไมโครโฟนทุกครั้งอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ก็ให้เรากดที่ไมโครโฟนเลยนะครับอ๋อแนะนำว่าต้องเป็นแป้นพิมพ์ Gmail นี่นะครับอ่ะคราวนี้เราก็กดที่ไมโครโฟนนะครับ ก็ให้เรากดตกลงนะครับ เสร็จแล้วกดใหม่เอ๊ะแตะที่แตะที่เนื้อไอแผ่นงานใหม่นะครับ แตะที่แผ่นงานอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็กดที่ลำโพงอีกครั้งหนึ่งเพื่อใช้งานได้เลยนะครับคราวนี้คือถ้าเราพิมพ์แค่นี้แล้วเราหยุดเนี่ยเราก็กดที่ลำโพงแต่แต่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ตัวขึ้นบรรทัดใหม่นะครับนะครับหรือว่าถ้าเราใช้ตัวขึ้นบรรทัดใหม่เนี่ยเราต้องกดลำโพงใหม่เพื่อพูดทุกครั้งนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีอันนี้ผมจะต่อไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้ดูเห็นไหมครับพอผมแตะขึ้นบรรทัดใหม่เนี่ยไมค์ก็จะหายไปแล้วเวลาที่เราต้องการใช้ก็เพียงแต่ว่ากดไมค์แล้วพูดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ง่ายไหมอันนี้พอเราจบแล้วเราก็แตะไมค์ไอ้ตรงไหนที่เราที่เราแบบยังนึกไม่ออกเราก็แตะไมค์ไว้ก่อนก็ได้ เพื่อให้มันหยุด เสร็จแล้วเวลาเราพูดเราก็แตะไมค์ตัวเนี้ยเพื่อพูดต่อ ครับเห็นไหมครับว่า มันไม่ยากนะครับสำหรับสำหรับ การพิมพ์งานอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ ตัวเนี้ยในการพิมพ์งานให้เรา แล้วก็พิมพ์ได้ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Face นะครับ เราสามารถจะพิมพ์เดี๋ยวก็กดส่งได้เลย พิมพ์แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ พูดแทนการพิมพ์นะครับ ก็ แล้วค่อยเจอกันใหม่ครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ